Bicycle นะ bicycle ครับหลบหน่อย
ไอ้โก้ทำไมล้อใหญ่จังอ่ะ
โหใหญ่มาก it's so big ดวินครับรถลากเรือจมทรายอ่ะ เห็นปะเนี่ย มันจมทรายได้ไงอ่ะคันเนี้ย ปะเนี่ยเขาลากเชือกอยู่เห็นไหม ลงมาเร็ว โอ้เต็มเลยครับ เร็วมาดูก่อนเร็วเดี๋ยววินมาดูอาหารทะเลนะครับผม โอ้
พ่อดูแครบ พ่อดูแครบสิ
ใช่ ใช่
โอ้ดูเกมชักใหญ่
ตัวเท่าไหร่อะครับ
ไม่ใช่รามอ่ะ
อืม
จะไม่คิด
จะไปปล่อยที่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค
พ่อทำไมว่าย
300 ปล่อย shark ไหมปล่อย
ทรายอ่ะ
shark กันไหม
ใช่ คุ้มค่าในการที่นี่
เอาเขาก็ขึ้นเรือขึ้นที่นี่ไงเนี่ยเรือก็มาจอดที่นี่
เป็นยังไง
ที่นี่อะไรอะ หอยเม่นเปล่า
ไอ้ที่หมวยที่มันลอยในทะเลเลยที่เราขึ้นเรือไง
อ๋อใช่
โอ้แป๊บเดียว
400
อ้าว
โลละสี่สติงเลกับปลาดุกเหรอ ใช่เหรอปลาทะเลนะไม่ใช่
ปลาทะเล พ่ออะไรอ่ะ
กั้งเปล่า
พ่อยักษ์สติงเล
โอ้สติงเลเหรอ
สติงเลยักษ์
อันนี้โลอะไรนะครับ300
พ่อมันคือปลาอะไรอ่ะ
สติงเลปลาแดงมั้ง ครับโอ้ร้านเต็มเลยนะครับดวินเดินดูหลายร้านแล้ว เนี่ย
อุ้ยพวกไงอ่ะ
กั้ง
ทำไมเล็กจัง ทะเลตามทราย
มาเร็วเดินตามมาไปดูเรือนู่นกันเขาเอาปลาขึ้นกัน เร็วไป โอ้กำลังเก็บข่ายเลยครับมาเร็วมาดูเร็ว
วินมาดูปลาเล็กนี่เห็นไหมน่ะ
เขาได้ปลาน่ะติดข่ายมันน่ะ ดูดินี่ ปลาอะไรปลาทูเปล่า นี่เต็มเลยนี่เห็นไหม
พ่อตัวใหญ่
โอ้ ใช่เดี๋ยวเขามาทำเป็นเหยื่อแน่เลยเนี่ย
ไม่แฟบปะ
ใช่เห็น
เนี่ยไอตัวนี้มันตายไปแล้ว
สาวเก็บขึ้นเรือครับเหนียวข่ายขึ้น หลังจากไปลากปลามา โอ้หลายลำเลยนะครับ ตอนพอน้ำมันขึ้นมันก็จะอยู่ตรงที่เดวินยืนนี่แหละ แต่ตอนนี้พอมันลงครับมันก็ลงไปนู่นเลยว่าไกลมาก มันมีน้ำขึ้นน้ำลงลูกมันก็ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวมันก็มาถึงตรงนี้แหละ ลอยเลยอ่ะเนี่ย หลอใหญ่มาก เฮ้ยมันมาจากทะเลเหรอ
ใช่
มันลอยอะไรอ่ะ
ลอยลอย ลอยเรือน่ะลอยเรือเลยเหรอ
นั่นน่ะดิรอยเลยรอยล้อหรือรอยสัตว์ประหลาดเปล่า คนเริ่มเยอะแล้วเพื่อน
เราจะดูไปฉลามไหมล่ะ
ไม่ดูหรอก ปลาฉลามมันต้องเอาออกไปขึ้นเรือออกไป
ฮะ
ปลาฉลามมันต้องขึ้นเรือออกไป